วัดจัดมาเล่าวันนี้นี่อยู่ตรงนี้แล้วคุณผู้ชม
โอ้ครับเป็นก้อนกลมๆครับ
ค่ะ
คือมันจะมีเฉพาะหน้านี้เท่านั้นเองอันนี้เขาเรียกว่ากุดจี่เบ้านะครับแม่ใครเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าลูกเปตองคุณเปรมสุดา
อืม ครับ ครับ
ให้คุณเปรมสุดาถือก่อน
<laughs> คุณรู้แล้วว่าคืออะไร
ให้รู้ก่อนเดี๋ยว
อย่า
คุณไม่กล้าถือ
เอาถือก่อนที่เร็ว
คุณเชนนันก็ได้อยากถือ
มาผมถือให้
นี่ถือก่อนอันนี้ก็คือขี้ควายนะครับที่คุณเปรม
ใช่ครับ
ค่ะ
สุดาถือ <laughs> ที่คุณเปรมสุดาถืออยู่นี่แหละครับเขาเรียกว่ากุดจี่เบ้าแต่ว่าการไปหาวันนี้นะค่อนข้างที่จะสาหัสสากันเพราะว่ากว่าจะหาเนี่ยมันค่อนข้างยากลำบากจะต้องขุดลงไป
อ้าว ดม
ครับ
ที่พื้นและที่สำคัญนี่ครับขุมทรัพย์มหาศาลอยู่ในมือผมแล้ว
ค่ะ
อืม
หลายคนบอกอะไรในลูกกลมๆก้อนขี้ควายนี่มันคืออะไรแต่นั้นแทนขออนุญาตเปิดดูนะครับ
โอ้
ครับ
กล้องลองเปิดดูนะครับและวันนี้ทุกคนจะได้รับประทานเจ้าตัวนี้ครับ
เสียว
ครับ โอ
ฮะ
ปุ้มอย่าเพิ่งวิ่งหนีนะปุ้มอย่าเพิ่ง
้
หืม
วิ่งหนีอันนี้ก็คือว่ากุดจี่เบ้าเนี่ยฮะนี่คือลูก
สีสวยมาก ครับ
เป็นสีนี้เหรอคะ
เขา นี่คือตัวกำลังจะเดินขออนุญาตผมวางบนมือนะปึ้งนี่ครับ
ครับ
โอ้ยตัวใหญ่
นี่ขออนุญาตวางบนมือนะ เขาบอกว่าเป็นแหล่งอุดมด้วยโปรตีนคุณ
ครับ
ค่ะ
แล้วนี่แหละคือมันเห็นแขนขาเห็นปีกเห็นอะไรหมดแล้ว
ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ
เวลาเขา
นี่คือยังมีชีวิต
เออ
ยังกระตึบกระตึบอยู่นะ
เวลาเขา
ครับ
หืม
ทานทั้งตัวเขาเอาไปทำอะไรก่อนมาคะคุณอนุวัฒน์
คือเขาทานทั้งดิบและทานทั้งสุก
เออ
ครับ
ถ้าคนทานดิบเนี่ยเขาเชื่อว่ามันจะเป็นยาบำรุงกำลังนะเพราะมันอุดมไปด้วยโปรตีนต่างๆ
โอ้ ครับ
อืม
แต่ว่าบางคนชาวบ้านก็เอาไปปรุงสุกไปทำอ่อมทำ
ค่ะ
ค่ะ
อะไรตอนนี้ถ้าใครไปทางภาคอีสานก็จะเห็นเนี่ยแหละครับกุดจี่เบ้าเยอะแต่วันนี้นะอนุวัฒน์จัดให้ชาวบ้านบอกว่าไหนๆคุณอนุวัฒน์มาทั้งทีมารับประทานของดีแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะ
อืม ครับ ครับ
ต้องตัวเป็น
ต้อง
เดี๋ยวผมว่าหยอดน้ำปลาหน่อยไหมครับ <laughs> เผื่อรสชาติจะดีขึ้น
รับประทานสด
ค่ะเออ
วันนี้จะต้องรับประทานสดแล้วเป็นตอนอะไรที่แบบว่าสาหัสสากรรจ์มากอ่ะ
ค่ะ
ครับ
คือ เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมรอดูแล้วกัน
พลาดไม่
เออ
บอกได้แค่นี้ว่ามันเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่คุณจะได้เห็นภาพอนุวัฒน์แบบนี้แต่ไม่
ได้นะอืม
ครับ
บอกนะรอติดตามอนุวัฒน์จัดให้ 17:30 น.วันนี้นะครับ